โรเทต
หน้า หน้าผมอย่างนั้นอะ
เฮ้ย
ตรงไหนพี่เจ
ไฟเนอร์ไฟเนอร์
ตามสุด
สามสุดเลยแบบ
มาเล่นหน่อยพี่เจ
เล่นไหนพี่เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก สวย
ตาย
สวย สวยว่ะสวยว่ะสวยว่ะ หน้าเราหน้าเรามาหน้าเรามา ยอดเลยยอดเข่าเลย
โอเค ตาย
สวย
มันถ่ายกันฝั่งโน้นนะ
น็อกหนึ่งตรงมักเหลืองน็อก
เหลือ เหลือตัวท้ายละ ถ้าลงใกล้เราก็ส่วนมากจะตาย
<laughs> ตีเดียวอะไอ้เหี้ย
วันนี้เอาจริงพี่วันนี้เอาจริง
มีวันบวกไป
จริง
เฮ้ยเชี่ย
กูจะกลับไปแพท
โห
ครบสี่เลยนะ
อืม
โกดัง
ตัวดังเนี้ย
มันจะมาดักพี่เจไม่เห็นพี่เจลงช้า
มีบ้านอีกตัวหนึ่งอะ
เชี่ยปืนไปไหนหมดวะ โอ้จบละ พี่เจได้ปะน่ะ
คนละ มาถึงเจมละ
เออเจมมารอ
ระวังนะพี่มันได้ปืนหมดแล้วไอ้พวกกระดานนั้น มันน่าจะเดินเข้าไปถ่ายมั้งมันเห็นพี่สองคน
ตามมาเปลี่ยนเกมให้หน่อย
แต่ไหนพี่ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเกมเหมือนปฐมพล
เอ้ย ยิ้มมาเลยเหี้ย กดดังมักส้มกับบ้านข้างๆอะสองอันเนี้ยอย่างละตัวตอนเนี้ยเห็นแค่นี้
โรเทต
หน้า หน้าผมอย่างนั้นอะ
เฮ้ย
ตรงไหนพี่เจ
ไฟเนอร์ไฟเนอร์
ตามสุด
สามสุดเลยแบบ
เหี้ย
เอ้ยอันนี้ไม่รู้ข่าวเลยเนี่ยเดินมาตอนไหน
อันนี้ตัวไหนไม่รู้เออ สองตัวเหลือสองตัวคือ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
พี่ขีด ตัว
จะน้องเพิ่มอีกตัวอยู่หลังเบลเลอร์
พี่เน็ต
ปาดได้พี่ขึ้นกลเลยขึ้นกลเลยหน้าพี่เลย
มา
น็อก
สวยเจมาช่วยหน่อย
น็อกสองน็อกสอง
สวยสวยสวยเหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวช่วยเล่นหน่อย
สมองหน่อย เล่นก่อนเล่นก่อนพี่เจเล่นก่อน
เล่นก่อนพี่เล่นก่อนแล้วกัน
ไม่หมดปะหมดปะเพื่อนซ้ำเหรอ
ไม่หมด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 
งั้นชุบก่อนเพื่อนเล่นได้
มาละ หลัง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  พี่เจหลังพี่หลังพี่หลังพี่ มาแล้วมาแล้วหลังเลยมาผมมาผม
มาเล่นหน่อยพี่เจ
เล่นไหนพี่เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก สวย
ตาย
สวย สวยว่ะสวยว่ะสวยว่ะ
อ่ะเริ่มดีละนิมิตหมายที่ดี
<laughs> ปิดได้
ไอ้เหี้ยผม เลือดโลด้วยวัดกับสองตัวนี้ไม่ไหวกับไอ้เหี้ยนี่เลย
ใช่มันยิงหัวพี่อย่างเดียวเลย
คูณ 6ที่ศพ
โอเค
ไอ้นี่นะ
เออ
ครับ
เดี๋ยวไปหลุดกัน
อืม
หลุด
อยู่ไหนหมดวะ18 คนอ๋อเจอแล้วบ้านนี้มีตีหนึ่ง รอข้างไหมพี่
ไม่เลยไม่เลย
มาสามอ่ะมี
ได้ จะขึ้นมาฝั่งไหนวะ
มันยังอยู่ในบ้านอยู่อ่ะ แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนมันอยู่ไหน
ไม่ได้พี่เจาะยางแม่ง
รอค่าตอนแม่งโมบอกเลย ไปเสียว
สวัส
บนหัวเนี่ย
คนเดิน
เฮ้ย มันออกมาดูข้างนอก สวย
มีตัวค้ำนะมีตัวค้ำระวัง
อุ้ยทำตั้งหลายลูกเวน กว่าจะน็อก อยากรู้อยากเห็นเหรอไอ้สัสเจอยางไปยังพี่
เจาะยางไปคันหนึ่ง
พี่ ชั้นสองชั้นสองโดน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 หัวโดนหัว
สองคัน
ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวดูหลังก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวหลังมาไอ้เหี้ย
ว่าแต่มันมีกี่คันวะ
พี่เจไปยิงแล้วก็ได้ในเห็นเดี๋ยวให้ มันมีสองคันนะพี่เห็นตอนนี้
โดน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 ตรงกำแพงนี้
เฮ้ยต้องศพเพื่อนเอากลับละ
เมาของเหรอ
คิม เออเราเอาหอแป๊บหนึ่ง
ซ้ำได้เหรอตัวนี้
มึงเห็นคู่แข่งเสื้ออภิชาติฟาร์มบอก
ใครวะ
แปะให้ดู ขำ
ยิงหัวกูอีก
สายสุดสายสุด บ้านฟ้า
ไอ้เหี้ยมันสวย
โดนโดนโดน ลงแล้ว วงแดกว่าแม่งละ เดี๋ยวต้องออกละ
เอาละศพเก่าเพื่อนมัน
โอเค
มีตัวค้ำด้วยเหี้ยยิงไม่ถนัด ต้องสโมกอะ
ไหลออกมาตัวหนึ่งนะหินหินหินวิ่งอยู่ตรงมาผมช่วยยิงหน่อย โดนหนึ่งนัดโอ้ โหแม่งถึงตรงนี้แล้วว่ะ
เฮ้ยพี่เจ
หึ
หลังมาวะ
มา
มาร์คหนึ่งเอ้ยมาร์คสองมาร์คสอง แอบอยู่หลังหินมาร์คสองนึกว่ากูไม่รู้ไอ้เหี้ย
มาน้ำเงินตัวหนึ่งนะมันไหลมาเล่น
คุย เพื่อนกูเป็นคุยอะไรใจเพื่อนกู
แล้ว ก็ขอบบ้านอะ
ผมฝากปิดบ้านด้วยพี่เดี๋ยวผมปิดไอ้มาสาม
โอ้ยเต็มเลยเจมบ้านอะ เฮ้ย
เฮ้ยหน้ามาพี่เจมันเอ้ยมันน็อกมันน็อก
เห็นอะไรเห็นอะไร สวยสวยสวย
นี่ไง
ไอตัว
ผมไม่ได้ไป
บ้านอะไรยิงมา
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ผมไม่ได้ไปช่วยนะ
พี่เจเดี๋ยวนะมันแบริวระยะนั้นมันน็อกหน้าเราตายอ่ะ
เออ
เอาดีๆ
มีของ คนมีของ
ไอ้เหี้ย กูไม่สู้ด้วยหรอกนะไอ้เหี้ยยิงอย่างเงี้ย
เอ้ยแป๊บนึงพี่ผมโดนชิด
เฮ้ยพี่ช่วย ตัวชีพี่ตายแล้ว สวยน้องชาย
บ้านออกมายังพี่ไอตัวนี้คือตัวที่วิ่งออกมาก่อนเพื่อน จากบ้าน
พี่ดูก่อน
มันเหลืออยู่ตัวหนึ่งอะไอตัวที่เข้าศพเพื่อนอะ ผมไม่รู้ว่ามันมาลายเดียวกันกับผมหรือเปล่า
เจมบอกยิงงี้คราวหลังไม่เล่นด้วยแล้วนะ
เออ มันวันนี้ด้วย มันซัดกันอยู่เนี่ยพี่ไม่ได้ดูนะ
พี่เคพี่
พี่เจดูให้น้องด้วย
ผมระแวงว่ะ
มันดักหลัง
กลัวมันลอส
เนี่ยดูดิ ดูอย่างเดียวเลย ดูอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลย
แต่มันยังไม่ตายอ่ะผมยังต้องซ้ำอยู่แสดงว่าเพื่อนมันเหลือแหละ โอ้มุมไม่ค่อยดีว่ะ
เจ็บ แล้ว กูแต่งตัวตั้งนานผิดชุดไอ้เหี้ย เจ็บแล้
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ใกล้แล้วเจม
อ้าวมันตายแล้วอะตัวเนี้ย เฮ้ยพี่เจ
ครับ นะ
ช่วยหน่อย
มา
หน้าเราหน้าเรามาหน้าเรามา ยอดเลยยอดเข่าเลย
โอเค ตาย
สวย นู่นไกลๆยิงกันอยู่
เอ๊ะ ตัวท้ายหายไปไหนวะ
เดี๋ยวไปดูโฟกัสทั้งปากดีกว่า
เหลือตัวนึงอ่ะแต่หาไม่เจออะไอตัวสุดท้ายอ่ะที่เข้าศพเพื่อนอ่ะ ฝั่งผมมาเคลียร์ละผมเช็คละ
อืมอืม
มันอาจจะกลัวมันเนียนวิ่งเข้าตอนพี่ไปเอาไอ้
เออใช่ใช่กลัวลอสนะมันไป
ใช่ใช่ว่ามันอยู่ใต้เนินพี่อะ
อยู่ฝั่งมาร์คสองอะที่ไฟกันอยู่เมื่อกี้
ครับ ถ้าเนินใต้ผมไม่มีเดี๋ยวผม วิ่งขึ้นไปเล่นกับพี่ละ ไม่มีไม่มีหมดละ แสดงว่าไหลเนียนไปฝั่งโน้นอะไปลายอะตามน้ำเงิน
ปล่อยให้ไหล
มันมีใต้เนินที่พี่ไม่เห็น
อยู่แถวมาร์คสองกันแน่เลยตัวระเบิดอะ
ไป ให้ลงสู่ทะเล
หรือไม่ก็ มันอยู่ไม่ครบอะ แต่ว่าตัวสุดท้ายเราไม่ได้ฆ่ากันใช่ปะตัวที่มันเข้าศพเพื่อนอะ
ใช่
ไม่ได้ฆ่า
ไม่ได้ฆ่า
อืม ใช่ ไม่รู้มันเนียนไปตอนไหน แต่คนละตัวกับที่ผมฆ่าล่าสุดอะ
หันมาดูให้คนหนึ่งดิ หน้าเนี่ย
ถึงแล้วถึงแล้ว
หน้าเนี่ย แล้วก็โฟกัส mark สองกันไว้คนหนึ่ง
โอ้ ช่วยยากมากมุมนั้น
ก็คือต้องยึดไปก่อนเดี๋ยวมันมาเนินนี้แล้วเราลำบากอะ เอ้ยสวยอยู่กลับดีกว่า
ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยเดี๋ยว
กลับได้พี่กลับได้
ผมว่าใต้เนินเฮียนี่แหละเนี่ย
อืม
ใช่ใช่มันมีอยู่ที่หนึ่ง
ไอตัวสุดท้ายเนี่ยเนินนี้แน่นะ
เฮ้ย ใครระเบิดอ่ะ
ไม่รู้อะ
เพื่อนระเบิดเหรอ
ถามมันดิ มึงระเบิดเหรอ
ดูยูระเบิด
เหลือเยอะอยู่นะ9 คนเนี่ย ฝั่งนู้นแน่เลยวะ
วางงูทางเมืองด้วยนะ
<laughs> โหถ้าเมืองมานี่หลังแตกไม่พักอ่ะ
เฮีย
ที่แน่ๆใต้ตีนมีแน่นอน มาร์คสามเนี่ยผมว่า นี่เนี่ยใครเนี่ยเช็คเหรอ
เพื่อนเพื่อนน่าจะเช็ค
เนี่ยเพื่อนมองในเมืองทำไมอ่ะเสี่ยวอ่ะเนี่ย
เออแต่ในเมืองก็มันก็เล่นได้นะงูอ่ะแบบเดินมาเรื่อยๆเป็นไปได้
อืม ช่างกราฟเพียมีแน่ๆ
เอ๊ะ
เพราะมันไฟชนะกัน
แขนคนหรือว่าผมหลอนไว้
แต่คนแปรธาตุ
ระวังตรงนี้ไว้อะเหมือนเห็นแขนคนไม่ชัวร์
เพื่อนเพื่อนยิงตรงมา ตรงกราฟ
แขนเกินคนเจ้าชู้ คนบ้าคนหีทะเล
โอ้โห
เกมเลยเหี้ย
หีซีฟู้ด
โอ้โห โอ้ไหนวะอ๋อเห็นแล้ว
แถวๆนี้ปะ
นั่นแหละ
ตัวนั้นอะ ผมยังไม่เล่นนะเดี๋ยวรอเมืองก่อนรอเมืองเคลียร์ก่อน เดี๋ยวโดนหลัง
อืม มีตัวหนึ่ง
เมืองเคลียร์แล้วเมืองเคลียร์แล้ว เล่นได้เล่นได้ เห็นอะไรละ
มักมักสองตัว
เจ็บเจ็บเจ็บโดนสองนัดโดนหมอบไปละ เมืองเคลียร์ละสบายอยู่
สี่หก ตัวมักสองหนึ่งตัว
มาน้ำเงินหนึ่งตัวนะ ต้องเหลือตีเศษอะ ฝั่งมันมั้ง หรือว่าฝั่งเรา
ตีใต้ขาใต้ขวานี่แหละ
หาไม่เจออะ
ตีหนึ่ง เดี๋ยวมันต้องไปเจอกันก่อนตรงมาร์คสอง
เออมันต้องออกขวานะเพราะมันออกซ้ายมันขึ้นไม่ได้แล้วนะฝั่งผมอะ เฟสเจ็ดแหวกมาตายแน่อะ
โล่ง
โอ้แล้ววงไปหามันว่ะชิบหายละ
นี่เรายึดเนินหน้าได้ก่อนเราก็ชนะก็ได้อยู่นะ
มันมีตรงมาร์คสามอะพี่วิ่งไปชิดได้ปะผมค้ำให้
เออต้องชิดอะไม่งั้นไม่ได้
เออพี่ต้องเช็คก่อนแล้วผมค่อยตามไป หาก่อน อยู่ประมาณเนี้ย
ต้องเล่นต่ำด้วย
อ้อยละสแนนเดียวอยู่นู่น
ถ้ามัน น็อกกันเองแล้วเนี่ย
อืม
ได้
แต่มันมี layer นี้ตัวหนึ่งนะ พี่ถึงยัง
ถึงละ
อ่าเดี๋ยวผมตามไป เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ดับตัวหนึ่ง ลงเลยไปละ
เออเดี๋ยวผมเปลี่ยนไหนเนี่ย ไม่งั้นวงแดกผม
ยิงกันเองงั้น
มีงาน เราเหยียบมาเล่นเนินนี้ก็แชมป์แล้วเนี่ยพี่
เฮ้ย มันซัดกันเองแบบยับเลยอะ
อืม พี่ขยับมาเล่นเนินนี้เลยพี่แชมป์ละ
ว่าซ่าน
มันถ่ายกันฝั่งโน้นนะ
น็อกหนึ่งตรงมักเหลืองน็อก
เหลือ เหลือตัวท้ายละ ตัวท้ายน่าจะเป็นตัวนั้นป่ะพี่ไอชุดเกียร์ที่สุดยิงสไนนัดเดียวใส่ผมป่ะ
ไม่ใช่พี่ยิงตายไปเมื่อกี้
เอาตายแล้วใช่ไหมโอเค
ไม่ นี่น้ำพี่
มาหน่อยพี่
น่ะนี่เลยเจ็บละ ซ้ำกูด้วยไอ้เหี้ย ใช่
Nice.
วันบวก
อืม
นี่กูพาเดี๋ยวกูพาบวกเองเพื่อน